ใจขอบใจโอ้ไปร้านลงตาเนื้ลืมกดไลค์ได้อขอบใจขอบใจไลค์ที่เข้ามาขอบใจใจเด้อกดติดตามให้เราเด้อตะเกี่ยวมีสิทธิ์เด้อสอบแบงเนาะใจขอบใจเน่าเก็บสมูนเนาะ 是那里。 เด้ขอบใจฮะลนงตาเด้ที่เขามากมังใจเนาะใจะออ้ผอนผ่อนพี่มนก็เข้ามาแล้วกอบใจอันนี้จะจลจิดบ่จะัดหรือจะลิด พูดผ,ผิดขออภัยเด้อเนาะพอบภัเกงภาษาไทายปันได้เนาะพรพิมลเดเนาะสวัสดีครับเพื่อนกันจำีเป็นกระซุงหัวใจมาเนาะใจกบใจใจอะายเด้อสันโดนใจนะอย่าลืมกดไลค์เด้อ <laughs> ใจกบใจ เอาบุญมาโอบมันเนี่ยเอาบุญเอาทานมาเนาะใจอะไรไม่ไม่ยอมใจเนาะ ออกไปมาเลยออกไปให้เห็นลืมไปเบิ้องคลิปตลกให้เด้อ thì không mà cầm làm chảy nữa để nó ra Hãy subscribe cho kênh không bỏ lại. Lại ít nó nữa. À, không, đưa, thì đấy nọ không trẻ đứa thì có mà tâm lắm trẻ nó mà đi view pè buồn mà chơi không chơi không chơi có tuổi con nó